วันนี้เราจะมาทดสอบแอลกอฮอล์กันนะครับ เป็นแอลกอฮอล์ สูตรเข้มข้นนะ เป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเลย ไอ้ล้างแผลแหละ กับแอลกอฮอล์ที่มีขายตามท้องตลาดในเน็ตอ่ะ เนี่ยมาดูกันว่าทดสอบจะเป็นยังไง นะครับขวดนี้เป็น ขวดที่ซื้อมาจากในเน็ตนะตอนนี้100 กว่าบาทนะ ไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับ ว่ายี่ห้ออะไร ก็ลองดูว่า ฉีดไปบนสลิป เซเว่นอ่ะ ว่ามันจะมีหมึกมันจะออกไหมก็ลองดู นี่นะฮะ กล้องไม่โฟกัสว่ะ มันออกอยู่นะ แต่ออกแบบ จางๆอ่ะ ออกแบบออกไม่หมด ออกนิดๆอ่ะ เหมือนเอาน้ำไปละลายอ่ะ เห็นไหมตัวหนังสือชัดเจนเลย เหมือนเดิม เหมือนกระดาษเปียกน้ำอ่ะ กลิ่นตัวนี้มันก็คล้ายๆแบบว่าน้ำยาเช็ดกระจกอะไรเงี้ยครับ กลิ่นแบบใช่เลยล่ะ น้ำยาเช็ดกระจกเลยล่ะ มาที่ตัวที่2ครับผม เป็น แอลกอฮอล์นะ เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลครับ 70% เลยนะ ตัวนี้เป็น ผมได้กรอกใส่หัวสเปรย์ไว้แล้วนะ เป็นขวด เนี่ยของยี่ห้อนะ ผมบอกเรียบร้อย เป็นแอลกอฮอล์เช็ดแผลนะครับผม ก็หาได้ทั่วไปนะครับ เนี่ยผมขวดใส่ขวดสเปรย์น้ำหอมที่ผมใช้แล้วนะ ก็มาใช้ซ้ำ เนี่ยนะฮะ ฉีดออกไปนะ หมึก ดูหมึกครับ ตัวหนังสือหายเลยฮะ ไม่มีคำว่าจาง หายเลยฮะ หลุดออกไปเลยฮะ คือมันจะวิ่งออกจากกระดาษเลยฮะ วิ่งออกจากวงที่เราฉีดเข้าไปเลย ดูฮะ นี่ครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะ อันนี้เป็นของแท้นะแน่นอนนะ แอลกอฮอล์ล้างแผล ฆ่าเชื้อโรคได้แน่นอน ส่วนนี้เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะผมแบบในออนไลน์อ่ะ ในเน็ตอ่ะ ขายกันอยู่ตอนนี้นะ ดูแล้วกันนะว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ใครจะคิดจะซื้อไปใช้ก็ลองดูดีๆนะครับ ว่าของปลอมมันเยอะช่วงนี้ นี่ฮะให้ดูอีกรอบนึงอันนี้เป็น แอลกอฮอล์ล้างแผลนะ 70% แบบเข้มข้นเลยนะฉีดไปเห็นไหม หมึกมันจะกระจายกระเด็นออกเลยอ่ะ นะแล้วมาดูของที่ซื้อตามเน็ตนะไม่รู้เขาผสมอะไรบ้าง ดูนะผมฉีดเข้าไป มันเหมือนจะออกอะแต่มันก็ไม่ออกมันเหมือนเปียกๆอะ หมึกไม่ละลายอะเขาเรียกว่าหมึกไม่ละลายเลย ไม่รู้มันเข้มข้นเท่าไหร่แบบ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะผสมอะไรบ้างไม่แน่ใจแต่เขาว่าฆ่าเชื้อ 99% นะแต่ <laughs> ดูแล้วเหมือนไม่น่าจะออกอะ นี่ฮะหน้าตาของแท้สะอาดชัวร์แน่นอนฆ่าเชื้อโรค 100% เลยอันนี้ ไม่ต้องผสมอะไรทั้งนั้นอะ นี่ไม่รู้ของปลอมหรือของอะไรแต่ผสมมาแบบว่าหมึกยังไม่ออกอ่ะ คิดเอาแล้วกัน <laughs> นะแต่ขวดเขาน่าใช้ดีฮะ นี่ฮะของแท้ของปลอมลองดูนะไม่ปลอมแล้วกันเขาเรียกว่าผสมอะไม่รู้อะไรอะ ผมไม่รู้ว่ามันเจือจางหรือมันเข้มข้นเท่าไหร่แต่มันหมึกยังไม่ออกเลยอะ แต่นี้ผมใช้ทำเองนะเนี่ยไอ้ขวดดำๆโอเคครับ